เฮ้ยเกิดอะไรขึ้นเนี่ยเฮ้ย เกิดอะไรขึ้นเนี่ยเฮ้ย เกิดอะไรขึ้น แมงมุมหายไปไหนแล้ว เอ้าทำไมแมงมุมตัวใหญ่ขนาดนั้นน่ะอย่าบอกนะว่าที่เราใช้ ยาผิดสูตรเนี่ย อืมถ้าอย่างนั้นโยนไปเลยน้ำยา
โยนเลยเหรอ
ใช่แค่โดนนะขนาดมันก็ย่อแล้ว
อืม
อ่ะพี่วินโฟกัสพี่โยน
ได้เลยโฟกัสเชื่อใจพี่
ขอมันแม่นนะ
ได้เลย
ได้เลย
ไปพวกเรา
โห
ย่า
เฮ้ย สาวินเวลา
เอาล่ะวันนี้เราจะมาทำยาทดลองสูตรพิเศษที่ทำให้แมงมุมนั้นเป็นแมงมุมที่สมบูรณ์แบบอดอาหารได้ถึงเจ็ดวัน แต่ฉันเนี่ยจะมาทดลองกับเจ้าแมงมุมน้อยตัวนี้ เอาล่ะงั้นเรามาเริ่มผสมยาเลยดีกว่า ขั้นแรกต้องใช้ยาตัวนี้นี่ เทลงไปในหลอดนี้ไม่ต้องเยอะมาก ประมาณนี้อ่า จากนั้นก็ใส่ยาตัวนี้เข้าไป นี่ สีเขียวใส่เข้าไป ปุ๊บเฮ้ยเกือบเกินถ้าเกินนี่แย่สูตรผิดใช้ไม่ได้ ต่อไปสีม่วงใส่นิดเดียว ฮุบ นี่ เขย่าหน่อย และยาตัวสุดท้าย สีนี้ ใส่เข้าไปในหลอดนี้ ฮุบอ่า โอเคโอเคโอเคผสมก็ใส่น้ำนี้นิดเดียวพอพอยานี้แรงมาก ใส่ไปสองหยดแต่ไม่เป็นไรยังพอได้อยู่อืมนี่แหละและนี่ก็คือยาสูตรพิเศษที่ทำให้เราอดอาหารถึงเจ็ดวัน ยาตัวนี้จะเปลี่ยนแปลงโลก เอาล่ะแต่ว่าฉันจะมาทดลองด้วยตัวเองนะฉันจะใช้หนูทดลองของฉันไม่สิแมงมุมทดลองนี่ เอาล่ะ พร้อมแล้วเจ้าแมงมุม นี่เรียบร้อยแล้ว ยาตัวนี้นะจะซึมเข้าไปในผิวหนังโดยที่เราไม่ต้องกินเข้าไปหรือฉีดเข้าไปเลย มันจะซึมเข้าไปในทั่วร่างกายแล้วก็จะทำให้ยานั้นเกิดประสิทธิภาพมากขึ้นเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นเนี่ย เฮ้ย เกิดอะไรขึ้นเนี่ยเฮ้ย เกิดอะไรขึ้น แมงมุมหายไปไหนแล้ว เอ้าทำไมแมงมุมตัวใหญ่ขนาดนั้นน่ะอย่าบอกนะว่าที่เราใช้ ยาผิดสูตรเนี่ยแย่แล้วแมงมุมนั่นนะคงต้องทำร้ายคนแน่ๆเลยอะ ทำไงดีเนี่ย อ๋อคิดออกแล้ว นี่ โทรหานักศึกษาดีกว่า ฮัลโหลฮัลโหลนักศึกษาเหรอ ช่วยช่วยด็อกเตอร์ด้วยพอดีว่าด็อกเตอร์ทำแมงมุมหลุดออกจากห้องแลบอะแย่แล้วเนี่ย เนี่ยนะถ้าเกิดเราจับแมงมุมกลับมาไม่ได้อะแมงมุมต้องทำร้ายผู้คนแน่ๆเลยอะช่วยกันจับนะบอกไว้ก่อนนะแมงมุมเนี่ยคือแมงมุมยักษ์ ใช่แมงมุมยักษ์ เอองั้นไปเจอกันจุดนัดพบนะเจอกันนะ โอเคแล้วแจ้งนักศึกษาของด็อกเตอร์ให้ไปจับแมงมุมแล้ว เอายานี่มาแล้วกันลดขนาดแมงมุม
เฮ้ยพวกเรา มาถึงแล้วที่นี่แหละที่ด็อกเตอร์บอกว่ามีแมงมุมหลุดออกจากห้องทดลอง
โอ้แล้วแมงมุมอยู่ไหนเนี่ย แมงมุมอยู่ไหนเนี่ย เฮ้ยนั่นไงพี่พี่โฟกัสเจอแมงมุมแล้ว เราไปหาที่แอบกันก่อนดีกว่าก่อนที่มันจะเห็นเรา
ไปไปไป
แอบตรงนี้ก็แอบตรงนี้ก็
อ้าว
โหพี่พี่แมงมุมของด็อกเตอร์นี่ตัวใหญ่จริงๆเลยอะว่าแต่เราแอบตรงนี้มันจะไม่เห็นแล้วหรอ
ไม่เห็นเราโฟกัส
จริงนะ
จริง
เฮ้ย
โอ้ยสบายเลย
อือหือ
พี่พี่ได้กลิ่นอะไรไหม
กินอะไรเนี่ย
ได้ได้
เหม็นน่ะ
อือหือ
เหมือนใครตดเลยอะ ใครตดอะ
อืมใครตดเนี่ย
มอส
แล้วมองที่หลังอะไร
หมอเหรอ
มอส
มอสแน่เลย
ไม่ใช่เราไม่ใช่เรา
พี่วิน
เฮ้ยไม่ใช่พี่
โฟกัส
แม่อยู่นี่แต่พี่ภู
อ๋อ ไม่ใช่ไม่ใช่
เมื่อกี้ใครพูดกินคนแรกอะ
พีเตอร์
มีใครอยู่อีกหรือเปล่าเนี่ยเตอร์
โอ้
เออ
โอ้อาจจะไม่ใช่เราก็ได้นะ
เตอร์ เมื่อกี้เมื่อกี้ทำอะไรเตอร์
บายบาย
ทำไมนายทำแบบเนี้ย
โอ้ยเหม็น อยู่ได้ไหมเนี่ย
เออขอโทษขอโทษ
โอ้
เฮ้ยเพื่อนๆแมงมุมมาทางนี้แล้วอะ
เฮ้ยจริงด้วยจริงด้วย
ทำไงกันดีอะ
หนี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 
ไปไป มาเร็วมาเร็วมาเร็ว
เฮ้ยเหนื่อยโห เหนื่อยจังเลย นั่งพักก่อน
เราวิ่งมาไกลแล้วอะแมงมุมคงตามเรามาไม่ทันแล้วอะเราขอนั่งพักก่อนนะ
แล้วก็พักได้แป๊บเดียวแหละเดี๋ยวแมงมุมมันก็ตามเรามาทันแล้วคอยๆดูด้วย
เฮ้ยใครโทรมาเนี่ย เฮ้ยด็อกเตอร์โทรมา
โอ้
ฮัลโหลค่ะด็อกเตอร์ โอเคค่ะโอเคค่ะ ด็อกเตอร์บอกว่าให้ไปเจอกันที่ตรงสะพานน่ะด็อกเตอร์มาแล้วไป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 
พักไม่ทันหายเหนื่อย
ไปเร็ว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 
ปล่อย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 ไปนี่แหละโอ้โห
เฮ้ยไหนอะด็อกเตอร์อะ
นั่นดิไม่เห็นเห็นเลย
ไหนอะ
ไหนบอกมาไงอยู่ไหนเนี่ย ตรงสะพาน
สะพานนี้เหรอ
ด็อกเตอร์อยู่ไหนเนี่ย เฮ้ยนั่นไงด็อกเตอร์
เฮ้ยจริงด้วย
เฮ้ยใช่ใช่ด็อกเตอร์จริงด้วย
ด็อกเตอร์จริงด้วย
เย้ด็อกเตอร์มาแล้วด็อกเตอร์
โหด็อกเตอร์
เป็นไงบ้างทุกคน
โอ
โอ้้
แมงมุมของด็อกเตอร์ตัวใหญ่มากเลยอะวิ่งเร็วด้วย
ใช่
เหนื่อยมากเลยอะ
เนี่ยด็อกเตอร์แมงมุมด็อกเตอร์เนี่ยตัวใหญ่มากเลยพวกเราเนี่ยจะจัดการกับแมงมุมด็อกเตอร์ยังไงดี
จัดการยังไงเหรอไม่ต้องห่วงด็อกเตอร์มีนี่ นี่น้ำยาที่ด็อกเตอร์คิดค้นขึ้นนี่ก็คือน้ำยาย่อขนาดด็อกเตอร์นะจะเอามาย่อขนาดแมงมุมให้มันเล็กลงถ้าเกิดเราสู้ตัวใหญ่ขนาดนี้นะเราสู้ไม่ไหวหรอกนะใช้น้ำยานี่แบ่งกันไปอ่ะ ส่วนอันนี้เอาไป
ขอบคุณค่ะ
โอเค ไปสู้มันแต่บอกไว้ก่อนนะด็อกเตอร์ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าน้ำยาเนี้ยได้ผลหรือเปล่า ก็ต้องลองเสี่ยงดวงกันเอานะวิธีใช้นะก็คือใช้น้ำยาเนี่ยสาดใส่ตัวมันพอโดนนะแมงมุมเนี่ยจะได้ย่อขนาดเล็กลงนี่แหละแค่นี้แหละพอมันเล็กลงปุ๊บเราก็จะได้จัดการมันได้ง่ายหน่อยเอาแมงมุมตัวนี้กลับไปห้องทดลองให้ได้งั้นพวกเราไปกันเลย
ไปกัน
ไป ไปไปไป
นั่นไงทุกคนแมงมุมอยู่ตรงนู้น
เฮ้ย
ได้นะ
ไปไปไปเลยด็อกเตอร์ไปไปไป
ไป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  เฮ้ย แมงมุมยักษ์
โอ้
ตัวใหญ่
โอ้ยใหญ่เลย
เฮ้ยด็อกเตอร์มันอยู่สูงอ่ะแล้วเราทำยังไงกันดีอ่ะ
นั่นสิ
อืมนั่นสินะถ้าเกิดเราอยู่แค่นี้นะเราก็คงสัตว์ได้แค่ขามันนะ
ใช่
ทำไมดีเนี่ย อืมถ้าอย่างนั้นโยนไปเลยน้ำยา
โยนเลยเหรอ
ใช่แค่โดนนะขนาดมันก็ย่อแล้ว
อ่ะพี่วินโฟกัสพี่โยน
ได้เลยโฟกัสเชื่อใจพี่
ขอมันแม่นนะ
ได้เลย
ได้เลย
ไปพวกเรา โห ย่า
เฮ้ย สาวิน เ
เฮ้ยแมงมุมมันเล็กลงแล้วอะ
ใช่ใช่ดูดิ
ยาใช้ได้ผล เฮ้ย
เฮ้ย
มันเล็กลงแล้วเย้ นี่แหละพวกเราจังหวะนี้แหละไปจับมันกันไป
ไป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 
แมงมุม
โอ๊ย
นี่แหละ เรียบร้อย
มันดิ้น
ขอบใจทุกคนมากนะที่ช่วยจับเนี่ย
ไม่เป็นไรค่ะ
นี่แหละงั้นด็อกเตอร์เอาแมงมุมนี้กลับไปห้องทดลองดีกว่า
โอเค
โอเคครับ
ขอบใจทุกคนมากนะงั้นเพื่อเป็นการตอบแทนเดี๋ยวด็อกเตอร์เนี่ยจะเลี้ยงแมงมุมกระทะให้ ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่นเลี้ยงหมูกระทะ
โอ้
โอ้จริงเหรอคะ
งั้นพวกเราไปกินหมูกระทะดีกว่า
ไป